ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของเมษแบบนี้เรียกได้ว่าอยู่ในภพเรือนของปุตตะปุตตะแปลว่าเรื่องราวของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นแหละครับหรือเรื่องราวของการริเริ่มสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองแต่เนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของช่วงที่ผ่านมาตัวของดาวประจำตัวของคุณเจออิทธิพลของดาวราหูเข้ามามีจุดของการครอบงำคุณอยู่ราหูสกัดกั้นความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่นะครับพระราหูคือเรื่องราวของเงามืดเงาดำทำให้นะครับเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีธนูอาจจะต้องเจอกับจุดอึดอัดหรือจุดติดขัดเกี่ยวกับพระราหูที่เข้ามาเกาะกลุ่มตัวของคุณอยู่นะครับซึ่งอิทธิพลของดาวราหูตรงนี้จะมีเกณฑ์การโยกย้ายจากชะตาชีวิตของคุณหรือสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องราวของความโชคร้ายหรือเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นก็จะทำการคลี่คลายไปได้หลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเพราะเวลานั้นนะครับดาวราหูซึ่งถือว่ามาประกบคู่กันกับดาวประจำตัวของคุณแล้วก็กดดันตัวของชาวราศีธนูอยู่ตรงนี้จะทำการโยกย้ายออกไปเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนทำให้หลุดพ้นจากแรงกดดันต่างๆหรือเรียกได้ว่าแทบจะหลุดพ้นจากในเรื่องราวของวิบากกรรมหรือความทุกข์ไปได้เลยเช่นเดียวกันเพราะราหูเหมือนที่บอกไปแหละครับมันก็คือความไม่มั่นคงมันก็คือความไม่แน่นอนมันก็คือความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองช่วงจังหวะที่ผ่านมาของชีวิตชาวราศีธนูจะต้องพบเจอกับในเรื่องราวของจุดที่อาจจะยังคลุมเครืออยู่นั่นเองแต่พอดาวร้ายๆออกไปนะครับคือดาวราหูหลุดไปแล้วก็จะทำให้ชีวิตของคุณเปิดโล่งขึ้นดีขึ้นเจอกับความสำเร็จที่ชัดเจนเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นั้นถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับกับการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณหลุดพ้นจากดาวร้ายอย่างราหูแล้วเรียบร้อยหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถือว่าดวงชะตาเริ่มเปิดชีวิตเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีธนูถือว่านะครับอยู่ในจุดที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและแถมติดตำแหน่งของมหาอุดอีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของการงานของคุณได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้เรียกได้ว่าชีวิตของชาวราศีธนูเองมีจุดของการลงตัวดีมากๆมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้ดีแบบมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าตำแหน่งแข็งแรงและก็เข้มแข็งเกิดขึ้นนั่นเองครับส่งผลทำให้ใครที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วเราก็ ถือว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นเป็นอย่างดีใครที่ต้องการที่อยากจะปรับเปลี่ยนงานใหม่หรือโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับในการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับงานที่รอคอยอยู่อุปสรรคต่างๆก่อนหน้านี้ที่เจออยู่ก็จะสามารถคลี่คลายทุกๆปัญหาและก็ผ่านไปได้เช่นเดียวกันถือว่าด้านการงานเป็นจุดที่ลงตัวครับจะสามารถสร้างหลักปักฐานและก็สร้างความชัดเจนหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวชาวราศีธนูเกิดขึ้นได้นั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบห้า ตุลาคมในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีดาวการงานของคุณคือดาวพุธตรงนี้จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเรือนเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของภพลาภะ ลาภะยังพ้นภพที่ดีอยู่นะครับถือว่าเป็นภพเรือนของโชคลาภวาสนาที่ดีฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวการงานอยู่ในภพเรือนโชคลาภแบบนี้ก็เท่ากับว่าการงานยังขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่ก่อนหน้านี้ถ้าติดขัดก็สามารถคลี่คลายทุกๆปัญหาไปได้หรือคุณก็จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน อิทธิพลของดาวพุธณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งที่ดีอีกด้วยครับทั้งตำแหน่งของอุจจาภิมุขและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณนั้นติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์มันก็เหมือนกับว่าการงานของคุณก็ยังมีจุดของความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญอยู่นะครับก็คืออิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นก็ยังมีกระแสส่งถึงกับดาวพุธนะครับฉะนั้นการที่ดาวพุธนะครับเจอกับแรงพฤหัสที่เพ่งเล็งกันแบบนี้ถือว่าได้รับการ support สนับสนุนในเรื่องราวของการงานที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของที่ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลเกื้อหนุนให้คุณสำเร็จได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครคาดหวังกับการเติบโตขึ้นจากแรงช่วยเหลือหรือแรงผลักดันแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับถือว่าในเดือนตุลาคมนี้สำหรับด้านการงานของชาวราศีธนูเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์เองนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกุมตรงนี้เรียกได้ว่าดาวเสาร์ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อยู่นะครับฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวเสาร์สำหรับชาวราศีธนูได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ถือว่าการเงินของชาวราศีธนูเองมีความคืบหน้ามีการเติบโตมีเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นบางอย่างเช่นเดียวกันส่งผลให้นะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณนั้นยังมีจุดของการที่เรียกว่าสามารถสร้างรายรับที่มากขึ้นเกิดเดิมเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากว่านะครับในเดือนนี้เจอแรงอิทธิพลของดาวศุกร์เข้ามาเพ่งเล็งอยู่ หรือเรียกได้ว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับเพ่งเล็งกับดาวเสาร์แบบนี้ก็จะเป็นแรงจุดอึดอัดเกี่ยวกับการเงินสภาวะการเงินที่อาจจะมีเรื่องราวของการตึงเครียดเกิดขึ้นได้หรือสถานการณ์เกี่ยวกับด้านการเงินอาจจะมีเรื่องราวของการเลื่อรั่วไหล หรือรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่อาจจะต้องเจอกับรายจ่ายเยอะเจอกับเรื่องราวของการเครียดเครียดหรือไม่สบายใจเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเงินได้อยู่แต่เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าชีวิตด้านการเงินของคุณจริงๆแล้วสำหรับตัวของชาวราศีธนูถือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มดีแล้วฉะนั้นก็ยังมีรายรับที่ดีอยู่เช่นเดียวกันทำให้สถานการณ์แม้อาจจะมีการเงินที่ติดติดขัดขัดแต่ก็ยังสามารถเอาอยู่กับสถานการณ์ที่ประคองกันไปได้อยู่นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับเมื่อย้อนกลับมาดูในภพเรือนของปัตตนิหรือในเรือนของความรักของคุณนะครับก็ถือว่าชาวราศีธนูจะมีดาวพระเกตเพ่งเล็งกันกับดวงชะตาของคุณอยู่หรือเรียกว่าดาวเกตอยู่ในเรือนของคู่ครองนั่นเองอิทธิพลของดาวเกตที่อยู่ในเรือนของคู่ครองนะครับก็ถือว่าจะให้ผลทางด้านดีและก็ด้านที่เสียเกิดขึ้นได้อยู่นะครับดาวเกตนะครับที่อยู่ในภพเรือนของมิถุนถือว่าเป็นดาวเกตที่ติดตำแหน่งที่ดีมากนะครับหรือดาวเกตที่มีตำแหน่งที่แข็งแรงเทียบเท่ากับมหาอุดกันเลยทีเดียวฉะนั้นการที่ดาวเกตอยู่ณตำแหน่งตรงนี้นะครับถือว่าจะส่งผลกับชีวิตกับชาวราศีธนูในลักษณะที่เรียกว่าจะมีเรื่องราวทั้งดีแล้วก็เสียเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันข้อดีก่อนนะครับข้อดีดาวพระเกตก็คืออาจจะให้เรื่องราวกับคนที่คาดหวังเกี่ยวกับรักเก่าๆเรื่องราวในอดีตนะครับอาจจะหวนกลับมาให้คุณได้เจอหรือถ้าเกิดใครคาราคาซังเกี่ยวกับความรักอยู่ต้องการงอนง้อแฟนเก่าแบบนี้นะครับก็สามารถมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดข้อเสียก็คืออิทธิพลของชีวิตของคุณอาจจะเจอกับความวุ่นวายเรื่องคิดเยอะเรื่องหยุ่มหยิมทำให้คุณเองนะครับอาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคู่รักของคุณในปัจจุบันได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งของพระเกตก็คือจุดที่พระเกตเล็งถึงลัคนาแบบนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างมีอิทธิพลในความเซนซิทีฟของตัวบุคคลทำให้นะครับชาวราศีธนูเองอาจจะมีเรื่องราวของการคิดเยอะคิดมากไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักหรือคู่รักของคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นก็คือในช่วงเดือนนี้อาจจะมีความรักที่หม่นหมองหน่อยไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักนั้นนะครับโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอยู่อันนี้แหละครับที่เป็นตัวช่วยที่สำคัญเพราะก่อนหน้านั้นนะครับดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตรและก็ตำแหน่งมหาอุดอยู่ก็เท่ากับว่าในเรื่องของความรักแม้จะมีเรื่องให้วิตกกังวลอยู่บ้างนะครับแต่ก็ผ่านไปได้มันก็ไม่ได้ก่อเกิดในเรื่องราวของความเสียหายอะไรนั่นเองนะครับแต่ว่าพอดาวพุธย้ายออกไปนะครับในวันที่สิบห้าแล้วเราก็ก็จะเริ่มมีปัญหาคลองแคลงหน่อยหรือมีปัญหาไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่มีเรื่องราวของการรุ่มร้อนเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเช่นเดียวกันเพราะดาวพุธทั้งตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อยู่นั่นเองทำให้ทุกๆเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการตึงเครียดบ้างไม่สบายใจบ้างเกี่ยวกับความรักสุดท้ายก็หาทางออกแล้วก็ทางไปต่อหรือการแก้ปัญหาต่างๆก็จะลุล่วงไปได้เช่นเดียวกันนั่นเอง นะครับก็ถือว่าเรื่องราวชีวิตเกี่ยวกับด้านความรักของคุณนั้นสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าประคองไปกันได้อยู่อาจจะไม่เป็นความรักที่ดีมากนักและก็อาจจะไม่ได้เป็นความรักที่แย่เช่นเดียวกันแต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ามีความรุ่มร้อนอะไรบางอย่างบ้างเลยครับเป็นปกติของรักๆนะครับที่อาจจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันบ้างนั่นเองแต่ก็ไม่ได้มีจุดอะไรที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีธนูนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวในการที่ชีวิตของคุณได้หลุดพ้นแล้วจากความทุกข์เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าก่อนหน้านั้นพระราหูมากดดันตัวของคุณอยู่ตลอดระยะเวลาหลายเดือนกันเลยทีเดียวครับและเมื่อราหูย้ายออกไปแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตของชาวราศีธนูเองก็เริ่มคลี่คลายขึ้นดีขึ้นนะครับตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเองทำให้นะครับในเรื่องราวของชีวิตของคุณนั้นสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ด้านการงานขับเคลื่อนและก็เติบโตขึ้นด้านการเงินโอกาสดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณก็พอมีเข้ามาได้อยู่ส่วนในด้านความรักนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขมากนักก็ประคองกันไปนั่นเองทำให้ในภาพรวมนะครับเมื่อดาวราหูหลุดไปแล้วก็ถือว่าองค์ประกอบโดยภาพรวมดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเอง เรามาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม